นี่ครับ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับน้องเต้เลยครับผมแหมวันนี้เขาคนเดียวเลยนะ ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบนะ เริ่มแล้วครับผม นี่ฮะ น่าสวยงามครับ เราก็ต้องกราบคารวะข้างบนพระควายนะครับผมก็เรียกว่าเล่นที่สูงเราต้องให้เกียรติหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าแม่นี่ลีลาต้องจ้องอย่างนี้ฮะ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหนี่ครับผมนี่ใจหายเลยเฮ้ยใจเย็นโอ้ ใจเย็นแน่นิดนึง โอ้โห โอ้โหไม่ ไม่เรื่องเลยนี่ฮะ เอาละ มันต้องมีทีเด็ดอะไรของมันเนี่ย แม่มันไม่สะใจเมื่อกี้มันไม่สะใจ ดูมันจะถอดอะไรของมันเนี่ยนะ วันนี้พี่ต๋องบอกว่าถ้ามันเล่นไม้เลยพี่ต๋องบอกเอาไปเลยเงินรางวัลเดี๋ยวเดินไปหาพี่เขาเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวท่านได้จะให้เงินรางวัลกับน้องเตวันนี้เขาคนเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวเขาลงไม้มาเสร็จเดี๋ยว ใครจะให้เงินรางวัลปลอบใจเชิญเลยนะครับ โอ้โหนักแสดงทีมงานบ้านเราต้องอย่างนี้ฮะ ต้องขอขอบคุณ พี่ต๋องนะครับผมเตาปูนนะครับที่ ได้นำสิงโตเรามา เล่น งานวัดเชิงหวายด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณ หลวงน้าอึ่งนะครับผมที่เป็นอุปถัมภ์ให้แก่สิงโตของพวกเรานะที่ธงประจำคณะที่ท่านเห็นนี่คือ หลวงน้าอึ่งคือสั่งต้องเป็นอย่างนี้เลยนะฮะต้องเป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะลงยังไง เริ่มใจเย็นๆช้าๆไม่ต้องรีบนะ มันไม่สะใจต้องถอดแป๊กออกหน่อย <laughs> ลงมันไม่ธรรมดาขึ้นเนี่ยมัน ง่ายไปตอนลงในสิงโตนี่ก็ ต้องลงให้แหม ต้องไม่ ธรรมดาหน่อย ขนาดเล่นไข้กลเขายังตีกาตีกาลงเลย โอ้โห เดี๋ยวมาดูว่าทีเด็ดของเขานี่คืออะไรฮะ อ่านี่เขาเตรียมว่า มาแล้วถอดไปหนึ่งอันเลยเฮ้ยใจเย็นๆนะเว้ยเฮ้ย พักก่อนนะ มันไม่สะใจเหรอถอดแป๊บเลย <laughs> ต้องอย่างนี้ฮะ โอ้โห ต้องถอดอย่างนี้เลย เอาแล้ว นี่ฮะ ที่ท่านผู้ชมรอดูกันเลยนะ ใจเย็นๆนะเว้ย ข้างบนมันเสียวมันลงไม่ธรรมดาแน่นี่มันเหลือแป๊บอันเดียวแล้ว มันก็ยากหน่อยนะครับพอเหลือแป๊บอันเดียวเนี่ย เอาเลยเฮ้ยมันถอดสองอันเลย ใจเย็นๆเดี๋ยว เอาเลยมันหอดดิ่งเลยเอา มันลู่ลงมาโอ้ขอเสียงปรบมือเลยครับนี่ฮะโอ้โหตำนานไม้ลูกมาแล้ว เอาเดี๋ยวให้น้องน้องเตนะครับไปรับเงินรางวัลพี่ต๋องเลยพี่ต๋องบอกแม่มึงพูดอย่างนี้เลยสะใจ <laughs> พี่ต๋องบอกไอ้นี่เชียร์เก่งจริงเลย โอ้โหใครจะพันดาวใครจะให้เงินรางวัลนะครับผมสิงโตบอกเลยนะฮะ เดี๋ยวหัวสิงโตนี่คือน้องเตวันนี้คนเดียวเลยเน้นๆนะ เดี๋ยวเราจบ